สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาสุขศึกษาพลศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนนู้นเนาะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคั่นกันด้วยเรื่องของโรคเอดส์นะคะ มาต่อกันนะคะ ก็คือวันนี้เนื้อหาของเราจะเป็นในเรื่องของการเล่นกีฬาเพื่อเสริมสร้างสุขภาพเป็นตอนที่ 2 แล้วนะคะ วันนี้เนื้อหาก็คือจะเป็นในเรื่องของกีฬาสากลประเภททีม แล้วก็กีฬาไทยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ กีฬาสากลประเภททีมที่คุณครูนำมาให้เรารู้จักก็คือกีฬาฟุตบอลนั่นเองค่ะ ซึ่งกีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากนะคะ เริ่มเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 จากการที่พระองค์เนี่ยเสด็จประพาสและก็ศึกษาดูงานในยุโรปนะคะ เรามาดูทักษะเบื้องต้นของการเล่นกีฬาฟุตบอลกันนะคะ ทักษะแรกนะคะก็คือการสร้างความคุ้นเคยกับลูกฟุตบอลนะคะนักเรียนเห็นไหมจากในภาพนะคะเป็นการยกเท้าซ้ายและเท้าขวาเนี่ยสลับกันแล้วก็เอามาแตะลูกฟุตบอลนะคะ ลูกฟุตบอลมันมีลักษณะกลมเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกไว้นะคะ ทักษะที่2นะคะก็คือการเดาะลูกฟุตบอลด้วยหลังเท้าในภาพที่2นี้นะคะ วิธีการปฏิบัติก็คือเราต้องโยนลูกฟุตบอลเนี่ยให้ตกกระดอนกับพื้น1ครั้งนะคะ แล้วก็ใช้หลังเท้าของเราเนี่ยในการเตะลูกฟุตบอลนะคะ ปล่อยให้กระดอนกับพื้น แล้วก็ใช้เท้าอีกข้างเดาะนะคะทำสลับกันไปมานะคะ แล้วก็เริ่มฝึกเดาะลูกบอลโดยที่เราไม่ให้ลูกบอลเนี่ยตกลงพื้นนะคะ ก็จะเป็นการ ฝึกความคุ้นเคยนะคะกับลูกฟุตบอลนะคะ มาต่อกันนะคะ การสร้างความคุ้นเคยกับลูกฟุตบอลนะคะ ทักษะที่3ก็คือการหยุดลูกฟุตบอลที่กิ้งเรียดมากับพื้นนะคะ ด้วยฝ่าเท้าสมมุติว่าเขาเตะลูกฟุตบอลมาเนาะ เราจะต้องให้เปิดปลายเท้านะคะ แล้วก็เกร็งข้อเท้า รับหรือว่าหยุดลูกฟุตบอลแล้วใช้ฝ่าเท้าเนี่ยใส่ลูกฟุตบอลไปข้างหน้า หรือว่าปาดออกด้านข้างเพื่อเล่นต่อนะคะ อันนี้เป็นการหยุดลูกฟุตบอลด้วยฝ่าเท้าค่ะ ต่อไปนะคะ ทักษะที่4นะคะ การส่งและการเตะลูกฟุตบอล การส่งและการเตะลูกฟุตบอลหลังเท้าเรียดเนี่ยมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ อันดับแรกเลย เราต้องยืนให้เป็นเส้นตรงกับลูกฟุตบอล เท้าที่ตรงกันข้ามกับเท้าที่จะใช้เตะเนี่ยให้วางขนานกับลูกฟุตบอลนะคะ เข่าของเราก็จะงอเล็กน้อย ใช้เท้านะคะ ที่จะเตะเนี่ยเหยียดเต็มที่เลยนะคะ เกร็งข้อเท้า แล้วก็หัวเข่าให้แน่นนะคะ โน้มตัวไปข้างหน้า ใช้แรงเหวี่ยงจากสะโพกนะคะ แล้วก็เตะลูกฟุตบอลด้วยหลังเท้าค่ะ อย่างในภาพนี้นะคะ นักเรียนพอนึกภาพออกเนาะ ต่อไปนะคะเป็นการส่งแล้วก็เตะลูกฟุตบอลด้วยข้างเท้าด้านในหรือเราเรียกว่าลูกแปนะคะ มีวิธีการปฏิบัติดังนี้เลยนะคะ อันดับแรกเลย ยืนให้เป็นเส้นตรงกับลูกฟุตบอล วางเท้าขนานกับลูกฟุตบอลห่างประมาณ1ฝ่ามือ ปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้า ขาที่ใช้เตะหรือว่าแปะเนี่ยให้แบะออกนะคะ ให้แบะเข่าออกด้านข้าง ปลายเท้าจะเปิดออกนะคะ แล้วก็ชี้ขนานกับด้านข้าง เกร็งข้อเท้าและหัวเข่าให้แน่นนะคะ จากนั้นยกเท้าขนานกับพื้น ให้เหวี่ยงขาเตะลูกฟุตบอลด้วยข้างเท้าด้านในอย่างในภาพเห็นไหม ทักษะต่อไปนะคะ การโหม่งลูกฟุตบอลนะคะ ก็คือการใช้บริเวณหน้าผากของเราเนี่ยเป็นส่วนที่สัมผัสกับลูกฟุตบอล ซึ่งมีวิธีการฝึกโดยการที่เราเอาตาของเราเนี่ยมองดูที่ลูกฟุตบอลตลอดเวลานะคะ ต้องเกร็งลำคอด้วย จากนั้นใช้หน้าผากสัมผัสกับลูกฟุตบอลนะคะ ใช้หัวของเราในการเดาะขึ้น นี่เรียกว่าการโหม่งลูกฟุตบอลนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการยิงประตูค่ะ การยิงประตูนะคะจะเป็นการเตะลูกฟุตบอลที่ต้องเพิ่มแรงเหวี่ยง แล้วก็แรงดีดนะคะขณะเข้าเตะลูกฟุตบอล การฝึกยิงประตูให้ลูกบอลเนี่ยเลียดไปกับสนามนะคะ มีวิธีการยิงด้วยส่วนต่างๆของร่างกายอยู่ 6 ชนิดนะคะ อันดับแรกคือยิงด้วยหลังเท้านะคะ ยิงลูกฟุตบอลด้วยข้างเท้าด้านใน ใช้ข้างเท้าด้านนอก ใช้หัวรองเท้า ใช้ส้นเท้า แล้วก็ใช้ฝ่าเท้าเนี่ยในการสไลด์ในการยิงเข้าประตูนะคะ อย่างในภาพนี้เห็นไหม เป็นการยิงประตูด้วยหลังเท้ายิงตรงๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตำแหน่งของผู้เล่นนะคะ ฟุตบอลเนาะใน1ทีมเนี่ยฟุตบอล1ทีมเนี่ยประกอบไปด้วยผู้เล่นในสนามทั้งหมด 11 คนนะคะ 11 คนนี้แบ่งเป็นผู้รักษาประตูหรือว่าเราเรียกว่ามือโก1คนนะคะ แล้วก็ผู้เล่นในสนามอีก 10 คนนะ ซึ่งการเล่นฟุตบอลเนี่ยมีแบบแผนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีวิวัฒนาการพัฒนามาเรื่อยๆเนาะแต่เราก็ยังเล่นแล้วก็ยังคงแบ่งออกเป็น 4 ตำแหน่งใน 1 ทีมนะคะตำแหน่งที่ 1 คือผู้รักษาประตูค่ะ ตำแหน่งที่ 2 ผู้เล่นกองหลัง ตำแหน่งที่ 3 ผู้เล่นกองกลาง และตำแหน่งที่ 4 ผู้เล่นกองหน้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูระบบการเล่นฟุตบอลนะคะ ระบบการเล่นเนี่ยจะมีอยู่หลายรูปแบบแล้วแต่โค้ชเนาะแล้วแต่โค้ชเขาจะฝึกให้ทีมแต่ละทีมเนี่ยเล่นรูปแบบไหน ซึ่งมันมีเกิดขึ้นมาใหม่ๆอยู่แล้วแต่ละเทคนิคซึ่งแต่ละทีมเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้นะคะ ซึ่งระบบพื้นฐานที่จะช่วยในการเล่นเนี่ยก็คือเป็นระบบ 4-4-2 4-4-2 คืออะไร 4-4-2 คือผู้เล่นกองหลัง 4 คน กองกลาง 4 คน แล้วก็กองหน้า 2 คนนั่นเองค่ะ อย่างตัวอย่างในภาพนี้นะคะก็จะเป็นระบบการเล่นแบบ 4-4-2 เห็นไหมวงกลมตามจุดเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของผู้เล่นแต่ละจุดอย่างสีเทาเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูนะคะกองหลังสีเหลืองมีอยู่4คนกองกลางสีม่วงมีอยู่4คนและกองหน้ามีอยู่2คนที่จะต้องประจำจุดอยู่ในสนามฟุตบอลนะคะ หัวข้อต่อไปนะคะเป็นเรื่องของกฎกติกาในการเล่นฟุตบอลนะคะอันดับแรกเลยสนามฟุตบอลเห็นไหม นี่เป็นภาพตัวอย่างนะคะความยาวของสนามฟุตบอลอยู่ที่ 90 ถึง 120 เมตรโดยประมาณนะคะเห็นไหมคะอันนี้เป็นความยาวสนามความกว้างจะอยู่ที่ 55 ถึง 90 เมตรนะเห็นไหมเส้นประตู เขตประตูจุดโทษส่วนโค้งของเขตโทษเห็นไหมคะแล้วก็จะมีมุมธง มุมธงนะคะ สี่มุมด้านนอกแล้วก็ตรงกลางด้วยเห็นไหมจุดกึ่งกลางสนามเราก็จะมีเส้นตามนี้เลยในสนามฟุตบอลเด็กๆลองดูนะว่าแต่ละส่วนเนี่ย จะมีส่วนประกอบอะไรบ้างนี่เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะเรามาดูในส่วนของลูกฟุตบอลค่ะลูกฟุตบอลที่ใช้เนี่ยจะเป็นทรงกลมนะคะซึ่งจะมีเส้นรอบวงตั้งแต่ 68-70 เซนติเมตรนะคะแล้วก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 410 กรัมถึง 420 กรัมค่ะนี่เป็นตัวอย่างลูกฟุตบอลนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของผู้เล่นนะผู้เล่นทั้งสองทีมเนี่ยแต่ละทีมจะประกอบ ไปด้วยผู้เล่นที่ไม่เกิน 11 คนอย่างที่คุณครูเล่าไปตั้งแต่ครั้งแรกเนาะโดยจะเป็นผู้รักษาประตู1คนแล้วแต่ละทีมเนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นระหว่างที่แข่งขันอยู่นี่ได้ทีมละ3คนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นช่วงเวลาของการเล่นนะคะการแข่งขันเนี่ยจะแบ่งช่วงเวลาออกเป็น2ครึ่งครึ่งละ 45 นาทีนะคะแล้วก็มีเวลาพักครึ่งประมาณ 15 นาทีนะคะแล้วสมมุติว่า2ทีมเนี่ยแข่งเสมอกันเราก็จะมีการต่อเวลาอีก 30 นาทีซึ่งจะแบ่งเป็นครึ่งแรก 15 นาทีครึ่งหลัง 15 นาทีสมมุติว่าแข่งการต่อเวลาไปอีกละยังเสมอกันอีกเราจะตัดสินผลแพ้ชนะด้วยการยิงลูกโทษนั่นเองค่ะ ทีมไหนที่ยิงลูกโทษเข้าโกลมากที่สุดทีมนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนะคะ ต่อไปนะคะมาพูดถึงหัวข้อกีฬาไทยนะคะวันนี้จะเป็นในเรื่องของตะกร้อวงนะคะตะกร้อวงเนี่ยแตกต่างจากการแข่งขันเซปักตะกร้อนะคะ ต่อไปเรามาดูรายละเอียดของตะกร้อวงตะกร้อวงเนี่ยเป็นกีฬาไทยนะคะซึ่งนิยมเล่นกันเพื่อเป็นการออกกำลังกายมาตั้งแต่อดีตแล้วนะคะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เกิดความสนุกสนานในการเล่นนะคะเราไม่เน้นผลแพ้ชนะนะคะแล้วก็ช่วยสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นระหว่างผู้เล่นได้อีกด้วยค่ะ ทักษะพื้นฐานที่จำเป็นในการเล่นตะกร้อวงนะคะ ทักษะแรกก็คือการเตะลูกตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในหรือที่เราเรียกว่าลูกแปนะคะ อย่างในภาพนักเรียนดูภาพประกอบไปด้วยเนาะเราต้องยกเท้าขึ้นนะคะแล้วก็เตะลูกตะกร้อในลักษณะที่เราหงายเท้าโดยใช้ข้างเท้าด้านในในการเตะลูกตะกร้อนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะการเตะลูกตะกร้อด้วยหลังเท้าลักษณะก็จะคล้ายๆกับการเดาะลูกบอลด้วยหลังเท้านะคะเราต้องย่อเข่าข้างใดข้างหนึ่งเล็กน้อยนะคะพร้อมกับเหวี่ยงเท้าอีกข้างนะคะแล้วก็ขึ้นเตะลูกตะกร้อนะแล้วเราก็งอเข่าแล้วก็งุ้มปลายเท้าเล็กน้อยพร้อมทั้งให้ปลายเท้าเนี่ยชี้ตรงไปทางทิศทางที่ลูกตะกร้อจะวิ่งไปเพื่อให้ลูกตะกร้อเนี่ยถูกหลังเท้าตรงบริเวณโคนนิ้วเท้าของเราเล็กน้อย อย่างในภาพนักเรียนเห็นไหมอันนี้ก็เป็นการฝึกในการเดาะลูกตะกร้อนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการโหม่งลูกตะกร้อนะคะเราต้องเอนตัวไปข้างหลังเล็กน้อยย่อเข่าแล้วก็กางแขนทั้งสองข้างเพื่อสร้างความสมดุลเนาะ เมื่อลูกตะกร้อลอยลงมาต่ำให้สปริงข้อเท้าแล้วก็เหยียดลำตัวและเท้าขึ้นทั้งสองข้างนี้ขึ้นไปพร้อมกับโยกตัวไปข้างหน้าโหม่งลูกตะกร้อโดยใช้หน้าผากบริเวณไรผมของเรานะคะอย่างในรูปนี้เห็นไหมนี่เป็นการโหม่งลูกตะกร้อค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการตั้งลูกตะกร้อนะคะการตั้งลูกตะกร้อเนี่ยมีหลายลักษณะเลยนะคะอย่างในภาพที่คุณครูมาให้ดูเห็นไหมเป็นการตั้งตะกร้อนะคะด้วยการใช้ข้างเท้าด้านในนะการตั้งตะกร้อด้วยหลังเท้าใช้เข่าหรือว่าศีรษะในการตั้งลูกตะกร้อก็ได้นะคะเมื่อนักเรียนฝึกไปจนคล่องเนี่ยนักเรียนจะชินและก็เก่งมากฝึกความยืดหยุ่นให้กับร่างกายด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการเล่นตะกร้อวงค่ะ การเล่นตะกร้อวงเนี่ย เป็นการเล่นที่ใช้จำนวนผู้เล่นน้อยนะคะแล้วก็ช่วยสร้างความสามัคคีในหมู่คณะแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองซึ่งจำนวนของผู้เล่นเนี่ยมีตั้งแต่2คนถึง4คนขึ้นไปนะคะท่าทางที่ใช้ในการเล่นตะกร้อวงเนี่ยก็จะใช้ลูกแปลูกเข่าลูกโหม่งได้หมดเลยนะคะแล้วสถานที่ในการเล่นตะกร้อวงเนี่ยจะใช้พื้นที่เรียบนะคะแล้วก็ขนาดไม่ต้องกว้างมากนักก็ได้นะคะสามารถใช้ลานอเนกประสงค์ต่างๆในการเล่นตะกร้อวงได้เลยค่ะ ดูในภาพนะคะนักเรียนนะคะอันนี้เป็นวิธีการเล่นนะคะตะกร้อวงเราต้องเตะ ตะกร้อภายในวงนะคะแล้วก็โต้กันไปโต้กันมาเตะส่งให้ผู้เล่นคนนั้นเตะส่งให้ผู้เล่นคนนี้ให้นานที่สุดเนาะแล้วถ้าสมมุติว่าลูกตกพื้นเนี่ยสามารถหยิบขึ้นมาเล่นได้ใหม่นะคะการเล่นตะกร้อวงเนี่ยไม่ได้กำหนดหรือว่าระบุจำนวนผู้เล่นที่แน่นอนตายตัวสามารถเพิ่มจำนวนผู้เล่นได้โดยไม่จำกัดเลยนะคะ ถ้าผู้เล่นมากขึ้นก็ เปลี่ยนจากตะกร้อวงเล็กเป็นตะกร้อวงใหญ่นะคะ อันนี้เป็นการเล่นตะกร้อแบบไทยนะคะ ไม่ใช่เป็นการแข่งขัน ที่เป็นกีฬาสากลเนาะ คุณครูว่านักเรียนพอจะเคยเห็นกันบ้างนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาของสัปดาห์นี้เนาะกีฬาสากลประเภททีมนะคะก็คือฟุตบอล แล้วก็กีฬาไทยก็คือการเล่นตะกร้อวงนั่นเองอะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ แล้วก็อย่าลืมไปทำแบบทดสอบใน Google Form กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ